ข้ามกาล บทที่สามสิบห้า สะใภ้ไร้ศักดินา ส่วนที่สาม หลังจากทะเลาะกันจนถึงขั้นแตกหัก คุณชายก็สั่งให้บ่าวไพร่เก็บข้าวของของตัวเอง ย้ายมาอยู่ที่ตำหนักของท่านหญิงแสงแข ท่านหญิงเปิดตำหนักต้อนรับหลานเป็นอย่างดี แต่ไม่ยอมให้นอนห้องเดียวกับภรรยา โดยให้เหตุผลว่าขอลงโทษหลานชายสักหน่อย งานนี้จะแอบย่องเข้าไปหาผู้จีบก็ไม่ได้ เพราะท่านหญิงสั่งให้ข้าหลวงไปนอนเป็นเพื่อน คุณชายก็เลยอดนอนกอดเมีย อย่างมากก็ทำได้แค่จับมือ ไม่ก็มองส่งตาละห้อย ประจันทั้งขำทั้งสงสาร หนนี้เธอไม่มีโอกาสได้ยื่นมือเข้าช่วย เพราะต้องรับโทษที่ริอ่านเป็นแม่สื่อแม่ชักเหมือนกัน ทีแรกคุณป้าว่าจะตีสักโหล แล้วก็ไม่รู้อะไรดลใจ ให้เปลี่ยนเป็นริบจดหมายจากพี่ชายแทน นางสมใจบอกว่าจะยึดเอาไว้ จนกว่างานแต่งงานของผู้จีบจะเสร็จเรียบร้อย บทลงโทษนี้ทำให้พระจันทร์แทบร้องไห้ออกมาจริงๆ แต่ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่ก้มหน้าก้มตาเร่งวันเร่งคืนให้ถึงกำหนดเร็วๆ ฤกษ์แต่งงานคือกลางเดือนพฤษภาคม ถึงตอนนั้นผู้จีบก็ท้องได้สี่เดือนแล้ว แม้ตอนนี้จะมองไม่ออก แต่ก็ต้องกะขนาดเผื่อเอาไว้ ไม่ให้ชุดแน่นเกินไป หญิงสาวเป็นคนตัดเย็บชุดแต่งงานด้วยตัวเอง ผ้าที่นำมาตัดเป็นลูกไม้จากฝรั่งเศสที่ท่านหญิงประทานให้ ส่วนแบบชุดบุญตาซึ่งเป็นเจ้านายเก่ากับพวกที่ร้านเป็นคนช่วยหามาให้เลือก ทั้งยังเร่งตัดชุดสำหรับเพื่อนเจ้าสาวให้ด้วย ตอนนี้ผู้จีบไม่ได้ทำงานที่ห้องเสื้อของบุญตาแล้ว แต่บรรดาเพื่อนฝูงในร้านก็ยังอยากจะคบหาด้วย เพราะเธอกำลังจะได้เป็นสะใภ้ใหญ่ของสกุลสุรภาพ เห็นพวกนี้แล้ว ประจันก็นึกขยะแขยงเหลือเกิน ตอนที่ยังไม่รู้ว่าพ่อของเด็กในท้องเป็นใคร ก็มีแต่กระแนะกระแหนแดกดัน พอความจริงปรากฏ กลับมาประจบสอพอ น่านับถือผู้จีบจริงๆ ที่ยังฝืนยิ้มให้กับคนพวกนี้ได้ ประจันนึกอยากจะเหน็บเพื่อนของพี่ให้หน้าหงาย แต่ก็เก็บอารมณ์เอาไว้ เพราะเห็นว่าพุทธจีบกำลังมีความสุข ท่านชายธินกรเสด็จมาถึงพระนครก่อนงานแต่งงานจะมีขึ้นหนึ่งสัปดาห์ คุณชายภาสกรอยู่บ้านพอดี จึงพาภรรยามากราบท่านพ่อ ท่านชายไม่ทรงตำหนิสองหนุ่มสาว หรือพูดอะไรให้เสียฤกษ์ ท่านตรัสเพียงว่าลูกสะใภ้ท่านสวยอย่างนี้นี่เอง ชายผ้าถึงดื้อดึงยอมงัดข้อกับภรรยาท่าน คำพูดของท่านสื่อให้รู้ว่าพุดจีบได้รับการยอมรับแล้ว สองหนุ่มสาวจึงโล่งอกกันไปได้อีกเปราะหนึ่ง ทว่าทุกอย่างก็ไม่ราบรื่นนัก เพราะผู้ใหญ่หัวใจอคติอย่างหม่อมเนียนไม่ยอมรับฟังอะไรเลย หนนี้ถ้าหญิงแสงแขช่วยพูดให้ หม่อมก็ยังไม่ยอมให้พุดจีบขึ้นมาอยู่ที่ตำหนัก เธอไม่มีสิทธิ์ห้ามลูกฉันให้พาเมียเข้าบ้าน อย่าลืมนะว่าเธอมันเป็นแค่ผู้อาศัย วังนี้ตำหนักนี้มันเป็นของฉันทั้งนั้น ท่านชายตรัสอย่างโมโห ใช่สิเพคะ หม่อมฉันมันก็แค่ผู้อาศัย เป็นแค่เมียที่แต่งเข้ามาเพราะฝ่าบาทอยากได้คนดูแลลูก ถ้าฝ่าบาทต้องการสิทธิ์ในวังนี้คืน ก็ให้คนมาลากตัวหม่อมฉันออกไปเลยสิเพคะ จะรออะไร หม่อมเนียนประชดกลับ ท่านหญิงแสงแค้เห็นว่าสถานการณ์ชักจะเริ่มไปกันใหญ่ ก็เลยแตะแขนอนุชาเบาๆ แล้วเอ่ยเสียงนุ่มว่า เรื่องมันกระทันหัน จะให้ยอมรับคงยาก ใจเย็นแล้วค่อยปรึกษากันอีกทีเถอะ คำพูดนี้สื่อความในว่าให้ถอยก่อน ท่านชายเลยเสด็จออกมาพร้อมกับท่านพี่ โดยทิ้งเรื่องการรับสะใภ้เข้าตำหนักเอาไว้ก่อน ท่านชายกับท่านหญิงรวมถึงคู่บ่าวสาว กลับมานั่งคุยกันอีกครั้งโดยไม่มีหม่อมเนียน เรื่องที่ต้องตัดสินใจคือจะทำอย่างไรเรื่องเรือนหอ แม้จะมีที่เตรียมเอาไว้แล้ว แต่ก็อยู่ไกลเกินไป อีกทั้งท่านชายก็ไม่สนับสนุนให้แยกออกไป เพราะคุณชายภาสกรเป็นลูกคนโต สมควรได้วังของท่านเป็นมรดกที่สำคัญ ถ้าอยู่ที่นี่ก็จะได้ดูแลน้องๆและท่านป้าได้ ท่านหญิงแสงแขจึงเสนอว่าให้ใช้ห้องในตำหนักของท่านไปก่อน หม่อมเนียนใจอ่อนเมื่อไรค่อยขยับขยาย เมื่อไม่มีใครขัด ห้องใหญ่ตรงชั้นสองจึงถูกตระเตรียมเอาไว้สำหรับเป็นเรือนหอชั่วคราว ทั้งยังมีการเร่งมือเตรียมงานแต่งงานขึ้นในวัง งานนี้จัดอย่างเรียบง่าย เพราะเวลามีจำกัด เชิญได้เฉพาะแขกสำคัญ เพราะทำการ์ดไม่ทันจริงๆ คุณชายจึงพร่ำขอโทษแล้วขอโทษอีก แต่พุดจีบก็ไม่นึกเคืองเลย แค่ได้อยู่ด้วยกัน เธอก็มีความสุขมากแล้ว ในระหว่างที่กำลังเตรียมงานนี้ หม่อมเนียนก็ยังแผงฤทธิ์ให้ได้ปวดหัวเรื่อยๆ เริ่มจากบอกญาติฝ่ายตัวเองว่า ไม่ให้มางาน เพราะเธอไม่ยอมรับสะใภ้คนนี้ ตลอดจนสั่งไม่ให้คุณชายอังสุธรกับคุณหญิงอังสุมาลีไปร่วมงานแต่งพี่ชาย ด้วยเหตุผลว่า คนที่ใฝ่ต่ำถือว่าไม่ใช่ญาติ หนนี้หม่อมเนียนทำเกินไปจริงๆ เลยทะเลาะกับท่านชายอีกครั้ง โดยมีคุณหญิงอังสุมาลีกับคุณชายอังสุธรร่วมเป็นสักขีพยาน สองพี่น้องกระซิบกระซาบถามกันว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ไม่มีใครรู้เรื่อง เหตุเพราะคนหนึ่งเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนประจำ ส่วนอีกคนก็เพิ่งโดนปล่อยตัวออกมาจากการฝึก พอได้ฟังรายละเอียดจากบ่าวไพร่ คุณชายอังสุธรก็ตัดสินใจเข้าข้างท่านพ่อกับพี่ชายทันที ส่วนคุณหญิงอังสุมาลีนั้นไม่มีโอกาสได้เลือกเพราะโดนบังคับว่าลูกสาวต้องอยู่ฝ่ายแม่ ทิฐิของหม่อมเนียนทำให้เกิดเรื่องทะเลาะแทบทุกวันจนท่านชายธินกรต้องยื่นคำขาดว่าให้หยุดก่อเรื่องไม่อย่างนั้นท่านจะหย่าแล้วไล่หม่อมเนียนออกไปจากวังนี้ มีหรือหม่อมเนียนจะกลัวคำขู่ยิ่งพูดก็เหมือนยิ่งท้าทายเธอเลยก่อเรื่องครั้งใหญ่ในวันสุดท้ายก่อนมีพิธีวิวาห์ วันนี้ท่านหญิงกับท่านชายไม่อยู่ที่วังเพราะต้องออกไปทำธุระสบโอกาสให้หม่อมเนียนมาหาเรื่องผู้จีบถึงตำหนักของท่านหญิง บรรดาข้ารับใช้ต่างก็ตื่นตระหนกเมื่อเห็นว่าหม่อมเนียนเดินเข้ามาพร้อมคนท่าทางเอาเรื่องหลายคน หนึ่งในนั้นมีกุ้งนางที่พร้อมจะทำเลวตามคำสั่งนายทุกอย่างรวมอยู่ด้วย นางผู้จีบอยู่ไหนไปเรียกมันมา หม่อมเนียนออกคำสั่ง คุณผู้จีบอยู่ด้านในค่ะหม่อมมีอะไรหรือคะ รวงข้าวเข้ามารับหน้าเอาไว้ ไม่ต้องกระแดะไปเรียกขี้ข้าอย่างมันว่าคุณ หม่อมเนียนกัดฟันกรอดเมื่อรู้ว่าแม้แต่บ่าวไพร่ก็เข้าข้างหญิงไร้สกุลซึ่งเป็นเพียงลูกแม่ค้า รีบไปตามมันมาสินิ่งอะไรอยู่ไม่เห็นหรือว่าหม่อมท่านสั่ง กุ้งนางกล่าวกับคนในห้องอย่างวางอำนาจ รวงข้าวเห็นท่าไม่ดีจึงหันไปขยิบตากับพระจันทร์เป็นนัยว่าให้รีบพาพี่สาวไปหลบเสียทว่าก็ช้าไปแล้วเพราะผู้จีบได้ยินเสียงเอะอะก็เลยออกมาดูหม่อมมีธุระอะไรกับดิฉันคะ หญิงสาวถาม เดี๋ยวนี้แกกล้ายืนค้ำหัวหม่อมแล้วเหรอ กุ้งนางตวาดผู้จีบรีบนั่งลงทันทีแล้วยกมือขึ้นไหว้ขอโทษ หญิงสาวหน้าซีดเซียวเมื่อเห็นใบหน้าปูดเบี้ยวของหม่อมเนียนพระจันทร์เลยขยับมานั่งข้างพี่สาวและจับมือเอาไว้ อีไพร่กำเริบกุ้งนางฉวยโอกาสด่าเมื่อเห็นหญิงสาวมีท่าทีเกรงกลัวนายของตน พระจันทร์แล้วทนไม่ไหวก็เลยสวนออกไปทันที พี่ผู้จีบเป็นภรรยาคุณชายอย่างไรก็เจ้านายคนหนึ่งพูดอะไรให้เกียรติกันบ้าง หน่อยคร่าย้อนนะเองหญิงสาวแยกเขี้ยวใส่แล้วหันไปยุยงนาย จัดการมาเลยค่ะหม่อมกำเริบทั้งพี่ทั้งน้องอย่างนี้ต้องเคี่ยนให้หนัก หม่อมเนียนจ้องมาที่สองพี่น้องอย่างเอาเรื่องเธอชี้หน้าผู้จีบแล้วกล่าวว่า อย่าคิดว่าไปสมสู่กับใครมาแล้วท้องก็จะหลอกจับหลานชายฉันได้ง่ายๆนะฉันจะให้โอกาสแกสารภาพความจริงแล้วรีบไสหัวไปจากชีวิตชายพาดซะ หม่อมเข้าใจผิดแล้วค่ะในท้องดิฉันเป็นลูกคุณชายจริงๆนะคะ ผู้จีบลูบท้องไปด้วยขณะที่กำลังอธิบายเพื่อปลอบโยนทารกน้อยไม่ให้ขวัญกระเจิง ในเมื่อแกไม่ยอมสารภาพแกก็อย่ามาหาว่าฉันใจร้ายก็แล้วกัน กล่าวจบหม่อมเนียนก็สั่งให้คนตรงเข้ามาจับตัวผู้จีบเอาไว้ คนแรกที่มาขวางก็คือนางสมใจ นางรีบยกมือไหว้อ้อนวอน เมตตาเถอะค่ะหม่อม ผู้จีบมันกำลังท้องกำลังไส้ ทำรุนแรงกลัวมันจะแท้งลูก ได้อย่างนั้นก็ดี ถ้ามันไม่ยอมรับ ฉันก็จะเฆี่ยนมันเองจนกว่าเด็กอัปปีนั่นจะหลุดออกมา พระจันทร์เพิ่งสังเกตเห็นตอนนี้เองว่า หม่อมเนียนพกอาวุธอันน่าสะพรึงกลัวมาด้วย ถ้าจำไม่ผิด มันคือหวายอันเดียวกันกับที่ใช้เฆี่ยนพระจันทร์เมื่อหลายปีก่อน ความทรงจำในอดีตทำให้พระจันทร์ตัวสั่น ในขณะเดียวกันโทสะในใจก็ปะทุ เธอจะไม่ยอมให้ผู้หญิงใจร้ายคนนี้มารังแกพี่สาวของเธออย่างเด็ดขาด ยุคนี้มันยุคประชาธิปไตยแล้วนะคะ อย่าคิดว่าจะทำอะไรตามใจได้ง่ายๆ ทำร้ายร่างกายเป็นเรื่องผิดกฎหมาย ถ้าหม่อมไม่กลัวตารางก็น่าจะละอายต่อบาปบ้าง พระจันทร์ว่า พระจันทร์ไม่ต้องพูดแล้ว ผู้จีบห้ามเอาไว้ เด็กสาวก็เลยเม้มปากแน่น แกกล้าว่าหม่อมได้อย่างไรอีเด็กเลว กุ้งนางแหวว แล้วหันไปออกคำสั่งกับทุกคน ไม่ต้องไปกลัวมัน จับมาโบยทั้งพี่ทั้งน้องเลย ขาดคำ หญิงสาวก็ปรี่เข้ามาพร้อมคนของหม่อมเนียน เพื่อลากตัวผู้จีบกับพระจันทร์ไป ตอนนั้นเองที่ความอดทนของนางสมใจขาดผึง จากที่วิงวอนอยู่ดีๆ ก็ลุกขึ้นมาถลกผ้าถุง กูไม่ทนแล้วโว้ย ถ้ากล้าแตะหลานกูแม้แต่นิดเดียว กูเอาพวกมึงตาย นางสมใจชี้หน้าเรียงตัว รวมถึงหม่อมเนียนด้วย หม่อมเนียนผงาดไปเหมือนกัน แต่ก็ไม่ยอมแพ้ ใครกำเริบจับมาสั่งสอนให้หมด ก้นของหม่อมเนียน กับพวกของพระจันทร์กระโจนเข้าใส่กันในทันที รวงข้าวซึ่งเป็นใหญ่ที่สุดในบรรดาคนรับใช้พยายามห้าม แต่กลับเจอลูกหลง สุดท้ายก็เลยต้องใช้กำลังแก้ปัญหาอีกคน ฝ่ายห้ามทัพจึงเหลือเพียงผู้จีบที่ถูกกันออกมาอยู่ด้านหลัง หญิงสาวพยายามขอร้องว่าให้หยุด แต่สถานการณ์กลับยิ่งบานปลาย ในช่วงที่กำลังตะลุมบอนกันนี้ หม่อมเนียนเห็นว่าไม่มีใครกล้าเข้ามาทำร้ายตัวเอง และยังไม่มีใครสามารถลากผู้จีบมาจัดการได้ ก็เลยลงมือด้วยตัวเอง หญิงสาวปราดเข้าไปแล้วเงื้อมือขึ้นสุดแขน พระจันทร์ที่อยู่ใกล้พี่สาวมีหรือจะยอมให้พี่โดนทำร้าย เด็กสาวผลักกุ้งนางจนล้มกลิ้ง แล้ววิ่งไปยึดแขนของหม่อมเนียนเอาไว้ ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะอีลูกไพร่ กล้าดีอย่างไรมาจับตัวฉัน หม่อมเนียนกรีดร้อง พระจันทร์ปล่อยแน่ค่ะ แต่หม่อมต้องออกไปจากที่นี่ มีหรือหม่อมเนียนจะยอมฟังข้อต่อรอง หญิงสาวยกมืออีกข้างขึ้นมา หมายจะตบหน้าพระจันทร์ แต่เด็กสาวยกมือขึ้นกันเอาไว้ได้ทัน ก็เลยยื้อยุดฉุดกระชากกันใหญ่ หยุดเถอะค่ะหม่อม พอเถอะนะพระจันทร์ หม่อมอยากทำอะไรพี่ก็ปล่อยให้ทำไป พุดจีบว่าจะบ้าหรือพี่พุดจีบไม่ห่วงตัวเองก็ห่วงลูกบ้าง พระจันทร์แวกใส่บางครั้งการยอมคนเกินไปของพุดจีบก็ทำให้เธอโมโหเหมือนกัน กลับเข้าห้องไปซะพี่ ท่านชายท่านหญิงกลับมาเรื่องก็จบเอง พระจันทร์พูดถูกไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าลูกในท้องอีกแล้ว คิดได้อย่างนั้นผู้จีบก็ถอยออกมา อยู่ๆเธอก็รู้สึกปวดแปลบที่ท้องฉับพลันก็หน้ามืดจนทรุด หางตาพระจันทร์เหลือบไปเห็นเข้าพอดีหญิงสาวรีบปล่อยมือจากหม่อมเนียนหวังจะไปช่วยพี่สาวแต่กลับถูกอีกฝ่ายตบจนหน้าหันแล้วผลักลงกับพื้นในขณะที่พระจันทร์ยังไม่ทันได้ตั้งตัวนี้หม่อมเนียนที่กำลังมีโทสะก็พุ่งเข้าหาผู้จีบหมายจัดการให้เด็ดขาด หยุดนะอย่าทำอะไรพี่ผู้จีบพระจันทร์กรีดร้องดังลั่นตอนนั้นเองที่ทุกอย่างหยุดชะงักลงไม่ใช่เพราะเสียงกรีดร้องของพระจันทร์แต่เป็นเสียงทรงอำนาจของท่านหญิงแสงแข กล้าดีอย่างไรมาทำกิริยาต่ำๆในตำหนักของฉัน ตั้งแต่เล็กจนโตพระจันทร์ไม่เคยเห็นท่านหญิงแสงแขกริ้วเลยคนในวังนี้ก็เช่นกัน พอท่านตวาดสักทีทุกคนเลยกลัวลานที่ตะลุมบอนกันอยู่ก็หยุดมือก้มหน้า หมอบลงกราบขอประทานอภัย ท่านหญิงกำลังเข้าใจผิดนะเพคะที่หม่อมฉันทำไปก็เพื่อชายพาดเด็กในท้องไม่ใช่ลูกชายพาดแน่ๆหม่อมฉันกำลังจะทำให้มันสารภาพหม่อมเนียนพยายามแก้ต่างให้ตัวเอง หุบปากเดี๋ยวนี้ทำผิดแล้วยังกล้าเถียงอีกท่านชายธินกรเอ่ยอย่างเหลืออด ฝ่าบาทกล้าเข้าข้างมันขนาดนี้ได้มาแล้วอีกคนหรือไง คำพูดนี้ทำเอาผงะกันทั่วหน้า อึดใจก็มีเสียงตบหน้าฉาดใหญ่ส่วนคนที่ลงมือนั้นไม่ใช่ท่านชายหรือท่านหญิงแสงแค้แต่เป็นสตรีสูงวัยที่พระจันทร์ไม่รู้จัก คุณอา หม่อมเนียนถึงกับน้ำตาคลอเมื่อถูกคนที่เรียกว่าอาตบเรียกสติ ฉันไม่คิดเลยนะว่าหลานแท้ๆที่ฉันอบรมมาจะมีความคิดต่ำทรามได้ขนาดนี้ นี่ถ้าไม่มาเห็นด้วยตาฉันคงไม่เชื่อ สตรีสูงวัยท่านนี้คือท่านผู้หญิงสีคุณอาแท้ๆของหม่อมเนียน ท่านเบื่อความวุ่นวายของพระนครจึงหนีไปใช้ชีวิตอย่างสงบที่บางปะอิน ที่มาอยู่ตรงนี้ได้ก็เพราะท่านชายธินกรทรงไปเชิญตัวมา เมื่อแรกที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดท่านก็ไม่เชื่อนัก เนื่องจากเป็นคนเลี้ยงดูหม่อมเนียนมาตั้งแต่เล็ก สมบัติผู้ดีข้อหลักอันประกอบด้วยคิดดีทำดีปฏิบัติดีนั้น ท่านมั่นใจว่าหลานสาวคนโปรดมีครบถ้วน แต่ว่าสิ่งที่ได้เห็นกลับตรงกันข้ามกับความเชื่ออย่างสิ้นเชิงรีบพาคนของหล่อนกลับเอาไปเดี๋ยวนี้เลยนะแม่เนียน ก่อนที่ฉันจะโมโหมากไปกว่านี้ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อพูดเพียงแค่ประโยคเดียวหม่อมเนียนที่ไม่เคยกลัวใครกลับล่นล่านออกไปแทบไม่ทัน หม่อมฉันขอประทานอภัยฝ่าบาททั้งสองด้วยนะเพคะ ท่านผู้หญิงสีทำท่าจะก้มลงกราบ แต่ท่านชายทรงห้ามเอาไว้ ท่านผู้หญิงเลยยกมือขึ้นไหว้แทน ท่านว่าปัญหาในครั้งนี้ ท่านจะเป็นคนจัดการเอง กล่าวจบก็ขอตัวออกไป คาดว่าคงจะตามหม่อมเนียนไปเป็นแน่ คุณชายอังสุธรซึ่งไม่รู้ว่าโผล่มาร่วมวงด้วยตอนไหน เลยรีบช่วยประคองพาไป ชายหนุ่มหันมาส่งยิ้มให้พระจันทร์แวบหนึ่ง ซึ่งเด็กสาวแปลความหมายของรอยยิ้มนั้นได้ว่า โชคดีรอดตัวไปได้อีกคนนะยายตัวเล็ก ในความคิดของพระจันทร์ คนที่โชคดีที่สุดไม่ใช่เธอ แต่เป็นพุทธจีบ หญิงสาวหน้ามืดสุดไปก็จริง แต่ไม่เป็นอะไรมาก ถึงกระนั้นคุณชายภาสกรก็ยังสั่งให้ตามหมอมาตรวจอาการอีกครั้ง ซึ่งก็ตรวจไม่พบความผิดปกติอะไร ความร้ายกาจของหม่อมเนียนทำให้คุณชายภาสกรล้มเลิกความคิดที่จะรอให้คุณน้าใจอ่อน แล้วค่อยพาพุทธจีบกลับไปอยู่ในตำหนัก คุณชายกลัวว่าลูกเมียจะโดนรังแก เลยทูลขอสร้างบ้านขึ้นมาใหม่ในที่ดินของท่านพ่อแทน ท่านชายไม่คัดค้านในข้อนี้ จึงประทานโฉนดที่ดินในส่วนของตัวเองให้กึ่งหนึ่ง ทั้งยังให้เงินสดกับทองย้องแก่สองหนุ่มสาวเป็นจำนวนมาก ทุกอย่างเหมือนจะจบลงได้ด้วยดี แต่ก็ยังมิวายมีปัญหา เพราะตอนทะเลาะกันนั้น ข้าวของที่เตรียมเอาไว้สำหรับพิธีแต่งงาน เสียหายเป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่เป็นพวกบายศรีกับงานดอกไม้สดที่ต้องใช้เวลาประดิษฐ์ประดอย รวงข้าวซึ่งเป็นคนรับผิดชอบในจุดนี้ เลยต้องกราบขอประทานอภัยท่านหญิงแสงแขเป็นการใหญ่ ช่างเถอะ ไปใส่หยูกใส่ยาซะ ฉันไม่คิดเลยนะว่าหล่อนจะเอากับเขาด้วย ท่านหญิงมาทันเห็นเหตุการณ์ตอนตะลุมบอน คนอื่นมีเรื่องกันท่านพอเข้าใจ แต่กับข้าหลวงคนสนิทคนนี้เรียกว่าเกินคาด เหตุการณ์มันพาไปเพคะ รวงข้าวเอ่ยอย่างอายๆ แล้วข้าวของที่เสียหายจะทำอย่างไรดีเพคะ ของมันเสียไปแล้วก็ทิ้งไปแล้วทำใหม่ให้หมด พวกใบตองดอกไม้ยังเหลือตั้งมากไม่ใช่หรือ เหลือเพคะ แต่หม่อมฉันเกรงว่าจะเสร็จไม่ทัน ช่วยกันทำแล้วก็ซ่อมแซมเท่าที่ทำได้ก็แล้วกัน ไม่มีแขกเขามานั่งจ้องพานบายศรีกันหรอกจริงไหม ตรัสแล้วก็ออกคำสั่งให้จัดการเก็บกวาดให้เรียบร้อย เพื่อเตรียมสถานที่สำหรับทำงานใหม่ คืนนั้น คณะเตรียมงานจึงต้องอดตาหลับขับตานอนกันทั้งคืน เพื่อนเจ้าสาวอย่างพระจันทร์ก็เลยพลอยอดนอนช่วยเย็บบายศรีกับจัดดอกไม้สดไปด้วย แต่เด็กสาวก็ไม่ปริปากบ่น ขอแค่ให้ผู้จีบกับลูกในท้องปลอดภัย และงานผ่านพ้นไปได้ด้วยดี จะให้ทำอะไรเธอยอมทั้งนั้นจบ บทที่ สามสิบห้า